โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งครับ แล้ววันนี้นะครับผมเราก็กลับมาในเกม Summoners War Chronicles อีกกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับเจ้าแมวลมนะครับผมหรือว่าเหมียวหมัดเมาธาตุลมนะครับผมนะเพราะว่าตรงนี้นะครับก็เป็นตัวละครหลักๆนะครับที่หลายๆคนก็ขอมานะครับผมแล้วก็มาอยากจะรู้ว่าแมวลมแบบปั้นสุดๆเนี่ยนะครับผมมันจะโหดขนาดไหนนะครับซึ่งผมก็ลองปั้นมาแล้วแหละนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมกันนะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะครับผม damage เดี่ยวตีบอสเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากแค่ไหนนะครับผมว่ามันต้องมีนะครับผมโอ้โหมันต้องปั้นนะครับผมตรงนี้โตแบกนะครับผม โอเคครับผมก่อนเริ่มกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคครับตัวนี้ครับนาโอมินะฮะหรือว่าเหมียวหมัดเมานะครับผมผมปั้นมาก็พลังทั้งหมดประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วก็เลือดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับส่วนตัวของ crit rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆ crit rate ไม่ต้องมากขนาดนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเจ้าแมวลมเนี่ยมันจะมีโอกาส เพิ่มอัตรา crit rate นะครับผมจาก debuff ของศัตรูได้อยู่แล้วนะครับแล้วส่วน crit damage ครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะตอนนี้ที่ปั้นเข้ามานะฮะมาดูส่วนอื่นๆกันนะครับนี่ฮะในส่วนของ skill นะครับผมผมจะมาอธิบายให้ดูกันนะในส่วนของ skill นะครับผมก็จะมีในส่วนตรงนี้นะครับโจมตีศัตรูเป้าหมายนะครับผมทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ Energy Punch นะครับเนี่ยทำ damage แปดร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่ม crit damage นะครับนาน สิบหก วิด้วยนะครับผมเนี่ยเมื่อโจมตีบอสลด Attack ระดับหนึ่งนาน สิบหก วินะครับก็จะมี debuff ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผม skill ที่สามนะก็จะเป็น skill ที่เป็น skill โจมตีเหมือนกันนะครับผมกระโดดเตะนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมเป็น passive นะครับผมเมื่อทำ damage ด้วย skill นะครับจะเพิ่ม crit rate และ crit damage นะครับตามจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวเป้าหมายนะครับผมก็หมายความว่ายิ่งศัตรูนะครับผมมี debuff สีแดง นะครับในตัวมากเท่าไหร่นะฮะเราก็จะยิ่งทำ damage ทวีคูณความแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยเพิ่ม crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อหนึ่งนะเขาเรียกว่าต่อหนึ่งอันนะต่อหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็เพิ่ม crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อหนึ่งอันเช่นเดียวกันอันนี้แหละเป็น passive ที่ทำให้แมวลมในการ awake มาเนี่ย ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าแหมเตะแรงขนาดนี้ทวีคูณนะครับผมโอ้โหนะคิดดูว่าถ้ามีอ่า debuff อยู่ในตัวของศัตรูเนี่ยทั้งหมดสิบ สิบขั้นนะโอ้โหนี่เพิ่ม crit damage มาเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่นะคือความโหดของแมวลมนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ rune กันนะ รูนที่ใส่นะครับผมที่ผมใส่มาก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นโทสะกับตัวของอ่าดาบนะครับ อ่าชิ้นแรกก็จะมี Attack Percent นะครับผม สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Attack Percent อันหลักนะครับผมแล้วอันรองเนี่ยก็จะเป็น Crit Damage สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูอันนี้ต่อนะครับผมชิ้นที่สามก็จะเป็น Crit Damage ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมระดับ เอส สาม นะเน้นไป Crit Damage นะครับ รูนที่สี่นะครับผมเป็น Crit Damage นะ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับผมแล้วก็อันรองเนี่ยจะเป็น Attack Percent นะครับผมแล้วก็มีแม่นยำกับ Crit Rate นะครับ อันที่ห้านะครับผมก็จะเป็น ออฟรองเนี่ยเป็น Attack Percent นะครับผม Attack Percent เป็นหลักนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น Attack Percent ด้านบนนะออฟหลักนะครับผมแล้วก็ออฟรองเนี่ยเป็นแม่นยำเอฟเฟกต์นะครับผมกับ Crit Damage นะครับประมาณนี้นะครับผมนะในการที่จะใช้เจ้าแมวลมนะครับพลัง แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับปั้นมาก็ค่อนข้างที่จะสุดจัดแล้วแหละนะครับผมทั้ง skill ทั้งปลุกพลังเต็มหมดแล้วครับปลุกพลังขั้นสิบห้านะฮะมาเดี๋ยวจะรีวิวความโหดของเจ้าแมวนาโอมิกันเลยนะครับผมว่าเวลาไปลุยบอสเนี่ยมันครับมันจะแรงขนาดไหนนะครับมาไปรับชมกันได้เลยครับ โดยตัวละครที่ผมใช้แล้วก็ทีมที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นแมวลมด้านซ้ายนะครับแล้วก็การูด้าน้ำนะครับแล้วก็เจ้าหมานะเจ้าหมานี่ก็คือหมามืดนะครับผมใครที่ไม่มีหมามืดนะครับก็ใส่ฮาร์ปี้มืดนะครับเหมือนที่ใส่ประจำนั่นแหละนะครับผมส่วนผมเนี่ยใส่เป็นหมามืดนะเพราะว่าหมามืดผมโหดกว่านะครับประมาณนี้นะฮะมาเดี๋ยวจะลงวีต้าแอนทาวนะครับผมคุกสายหมอกนะครับผมว่าจะโหดขนาดไหนนะฮะ มาเดี๋ยวมาดู damage ของเจ้าแมวลมกันเลยนะครับผมตรงนี้ โอเค หลักๆเนี่ย skill แมวลมเนี่ยเราใช้เป็นท่าหนึ่งเป็นหลักนะฮะเพราะว่าท่าหนึ่งเนี่ยจะแรงนะครับผมจะแรงกว่านะครับท่าสองในการใช้ mana นะครับ โอเคเดี๋ยวเราตีเจ้าตัวของวีต้านะครับผมวีต้าก่อนเลย โอเคเนี่ยตอนนี้เริ่ม debuff อืมนี่เตะบอสสี่หมื่นเจ็ด เจ็ดหมื่นสี่ โอ้คิรัวๆคิรัวๆคิรัวๆท่านผู้ชม อือหือเจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับผมเตะบอสเจ็ดหมื่นเจ็ดครับ เอาแล้วครับตีธรรมดาหมื่นกว่า โอเคด้านนี้ห้าหมื่นห้าเต็มเต็ม เร่งครับเร่งเกตให้กรุณาเร่งเกตโอ้โหดูเลือดหกหมื่นหกนะฮะ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม แหมวีต้าเลือดเหลืออยู่สามหลอดนะตรงนี้ไปเตะเลยลูกพ่อเตะเลยหกหมื่นแปดอื้อหือเตะเลยโซโล่โซโล่เพื่อนไม่ต้องมาช่วยโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งฆ่าพี่ชายวีต้าไปไหนวีต้า ไปเลยวีต้า debuff ลงแล้วเราตีตี debuff ก่อนเตะโอ้โหเมื่อกี้ debuff น้อยนะสังเกตดูว่าเมื่อกี้ครับ debuff ของบอสเนี่ยยังมีน้อยอยู่นะทำให้อ่าความแรงไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะโอ้โหสามหมื่นเลยนะสามหมื่นจะแตกแล้วจะแตกแล้ววีต้าจะแตกแล้วอือหือ อือหือยิงซ้ำยิงผมซ้ำเลย จังหวะนี้ มาเล่นเกตหลบ ต่อยสามหมื่นเรียบร้อยนะครับผมโอเค อย่างรวดเร็วนะฮะวีต้าตายไปเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าแมวลมโถม damage นะแต่เพื่อนผมเนี่ยไม่ช่วยมาไม่มาช่วยตีเลยเนี่ย <laughs> ปล่อยให้ตีคนเดียวโซโล่คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหมา โอเคตัดเลยนะครับผมตรงนี้ ห้าหมื่นนะโอ้โห ต่อยเท้าแรงจัดนะครับผม ดูครับ debuff ในหัวเยอะมากต่อยจังหวะนี้ต่อยต่อยเออสามหมื่น กด ulti ครับผมตรงนี้เหลือสามหลอดนะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับเลือด เล่นเกตต่อยสี่หมื่นโอ้โหดูครับดูครับผมเรียบร้อยครับ จบแบบรวดเร็วนะครับผมนะวีต้าแอนทาวก็ให้ขนมนะครับผม <laughs> เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหดาวง damage นะที่ทำได้นะครับผม แรงนะถือว่าแรงมากเลยนะโอ้โหแล้วดูครับ damage ที่ Easyman ทำนะ โอ้โหดูตรงนี้ ผมเอาให้ดูเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวก็จบไปแล้วนะเมื่อกี้ล้านห้านะประมาณล้านห้านะครับผมโอ้โห damage ที่ทำได้นะ แหม่ล้านห้านะครับผม และนี่แหละครับผมคือการรีวิวเจ้านาโอมินะครับหรือว่าแมวลมนะครับผมที่เป็นตัวตีบอสนะครับผม meta ตอนนี้นะสำหรับใครที่อ่ามันปั้นง่ายมากนะครับผมเพราะมันเป็นตัวสี่ดาวนะแล้วมันก็หาง่ายมากนะครับผมใครที่อยากจะปั้นก็นะครับผมบอกเลยว่าปั้นมาเนี่ยไม่เสียแรงแน่นอนนะในการปั้นนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยแบกมากนะครับแล้วก็ damage เนี่ยโอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้านาโอมินะครับผมแมวลมตัวนี้นะครับบอกเลยนะปั้นเลยนะครับผมตีบอสสบายๆนะครับเมื่อกี้วีต้าแอนเท้านี่โอ้โหนิ่มๆเป็นขนมเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้รีวิวตัวละครอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับผมส่วนอันอื่นเนี่ยก็นะน่าจะมีพวกเจ้ารีวิวเจ้าลิงลมอะไรเงี้ยครับผมก็รอติดตามชมกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมกันนะครับสวัสดีครับ